ไปซื้องัวไว้
ไปซื้องัว
โดย
ไปซื้องัวไปซื้องัวมาเฮ็ดหยังอ้าย
เอามาเลี้ยง
อ๋อไปซื้องัวมาเลี้ยงนี้
ก็บ่ได้ใหญ่ โดย
โอ
ก็บ่ได้ใหญ่ดอกงัว
้
งัวน้อยมันได้ล่ามเสือกตัวขาว
ใช่น่ะ ใช่น่ะ ตัวขาวพุ่นบ่
โดยปล่อยมามาที่เมืองชน
อ๋อพุ่นบ่อันนี้บ่
ตัวขาวโดยตัวนั้นแหละ
เออตัวขาวนี่บ่
โดยเสือกคอแดง
เท่าไหร่ฮะ
ล้านสี
ล้านสี่นี่แหละซื้อกระต้มขนม้
โอ
อ่ะให้
ขอบอกขอบใจหลายๆ
อื ม
บ่าวแสนเพิ่นคือว่าเป็นรุ่นน้องนั่นแหละ อ่ะสบาย
<laughs> โดยโดยเอาเอาเอาเลยจ้ะอ่ะอ่าซื้ออันไหนกินนั่นแหละคือเก่าแหละอ้ายมาต้อนทางน้องก็จักสิซื้อหยังมาให้
โดยเพิ่นซื้อมาให้เล็กตะซอยของกิน
อ่า อ่า
หลายแนว
สำคัญสุดแหละอยู่ในกินเนาะ
โดย
ซื้อนมซื้อ
ซื้อนมซื้อของกิน
อ่าปิ้งเป็ดคือเก่า
มาจิตตะป้ออะไรเนี่ย
อ่า
มากุดะมา
ห้อยไว้เด้อ
ในติจาในติจา
อ่าเอาให้ลูกกินด้วย เออหมู <laughs> หมูน้อยมันสิได้ สบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามามื้อนี้กะทางบ่าวแสนเดินทางขึ้นมา บ้านของทางอ้ายสวนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า บ่ได้มา จักมื้อได้พูดนี่เนาะ สองสามมื้อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ ขึ้นมาอัปเดต อัปเดตเยี่ยมยามถามไถ่ทาง บ่าวสวนเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มีหยังมื้อนี้ก็มาถามไถ่ถามข่าวตามข่าวเพิ่นนั่นแหละเรื่อง ลูกเรื่องเมียเนาะจังใดแล้วเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ อ่ากะเกียม อ่าไปเว้าไปเว้าไปคุยกันแล้วบ่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เป็นจังใดเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็ เป็นสิแลดๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็ อ่าตกเป็นบางพื้นที่เนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาทางบ่าวสวนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต่อ สบายดีครับ
สบายดี
โอ้ยเฮ็ดหยังกันน่ะ โอ้พากัน
เก็บ
คนบล็อกไปใส่ทางพุ่นอีกบ่
โดยเก็บ
เอ
ใส่ทั้งฝุ่น
อ เอ้าคือมั่งอันนี้ออกอีกแล้วอ้าย
มัน
ฮะ
บ่ถือบอนดังไผ่บอนเฮ็ดกิน ว่าสิกันตัวนี้ลมมามันมักมาทางนี้
เออ เออ
ทางพุ่นหันบ่อยากมีลมทางนี้ลมมันเมื่อ
เออเออให้ลมมันให้ลมมันสอดบ่
ลมหันมาที่พุ่นเอาสังกะสียังมาใส่อาการในนี้คันสิกันกลางเว้นกับลูกสิเที่ยวไปเที่ยวมา
เออ อืม ก็ได้เห็นไหม
ยาม โดยยามนึงเข้ากันนี่นี่
เออ
ดูเอา
เอ้าเนาะ บ่น่ะลูกสาวก็ติดอันต้อนอันต้อนเนาะ
โดย
อ่าสบายดีเด้ออ้ายเด้
อ่ะสบายดี
อ โดยมา หาทางบ่าวสวนเพิ่นคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อหลายวันเป็นแนวใดเนาะ
โดย
อ่านี่แหละซื้อกระต้มขนม อ่ะให้
ขอบอกขอบใจหลายๆ
อืม
บ่าวแสนเพิ่นคือว่าเป็นรุ่นน้องนั่นแหละ อ่ะสบาย
<laughs> โดยโดยเอาเอาเอาเลยจ้ะอ่ะอ่าซื้ออันใดกินนั่นแหละคือเก่าแหละอ้ายมาต้อนทางน้องก็จักสิซื้อหยังมาให้
โดยเพิ่นซื้อมาให้เล็กตะซอยของกิน
อ่า อ่า
หลายแนว
สำคัญสุดแหละอยู่ในกินเนาะ
โดย
ซื้อนมซื้อ
ซื้อนมซื้อของกิน
อ่าปิ้งเป็ดคือเก่า
มันจะตะป้ออะไรเนี่ย
อ่า
มากุดะมา
ห้อยไว้เด้อ
ในติจาในติจา
อ่าเอาให้ลูกกินรสนมน่ะ อ่า อ่าโธ่ อืมอืม เอาเอาเอาให้เพิ่นกิน <laughs>
ตัวเกะเลย
เออ
โอ้ยลูกก็อยากกิน
เออให้เพิ่นกินเลยบ่เป็นหยัง อ่านม
กินกะ
เออผู้ละกล่องผู้ละกล่อง เออเออ
อ่ามัมอ่ะแม่มากอง
ผู้ละก้อน เออผู้ละกล่อง
อ่ะ
เออ
อยากลูกกอง
<laughs> อ่ะมาใส่ไม้ด้วย อ่าเฮ็ดว่าเงียบเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ยขึ้นมา
ได้
อ่า บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครึ้มฟ้าครึ้มฝน แน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่ได้ตกฝนฝนหยุดตกจักมื้อแล้วอ้าย
หากระตก หากระเศร้าว่านนี่
โอ
หาก้ระเศร้าว่านนี่
หากะเช้าบ้านนี้เนาะ
โดยเศร้าตอน ตอนเที่ยง กะตกกับบ่ได้แห้งพอดี
อื ม
พอดีตก
ตกตอนเที่ยงหากบ่ได้แห้งเนาะ
โดย
เออเออเออ มื้อนี้ก็ตอนแรกก็คิดว่าสิบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีทางบ่จิตเพิ่นว่าสิมาทางนี้พอดีเนาะก็เลย ติดรถมานำบ่จิตมื้อนี้มานำกันสี่คนเนาะบ่าว อ่าสาลี บ่าวคำบ่าวจิตแล้วก็บ่าวแสนเนาะ
โดย
อ่าเมื่อเช้านี้ก็พากันขี่รถจักรมามาจอดไว้เรือน พอดีว่าออกไปหาทาง ผัวเมียตาบอดนั่นแหละเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำไปให้เพิ่นแล้วก็ พอดีออกมาแล้วก็พอดีจอดรถไว้เรือนบ่คำแล้วก็ติดรถมานำบ่จิตเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เฮาสิเก็บตัวนี้
อืม เอ้าเอ้ยสมัครนมเลยหั่น เออเออเออถือว่าบ่ได้ยากเทเนาะอ้ายเนาะ
สิได้เทแล้วบัดแล้วสิได้เทแล้ว
เออ หือ
พอได้ครึ่งครึ่งสอบปูนนี่สิได้
อ่า
ทั่วอยู่ดอกประมาณ
บ่เพิ่นว่ามันบ่บ่ยากเทก็ได้ว่ามันมันเอาตัวนี้มาใส่แล้วก็ก็ถือว่าสะอาดคือเก่า
โดยบ่ โดย สะอาดสะอาด
<laughs>
แต่เก่าว่า
เออเออๆก็ยังสูบนั่นคือเก่าแล้วว่าอ้าย
นี่บ่ได้เปื้อน สูบแห้งคือเก่า
อ๋อๆๆแห้งคือเก่าโอ้ใส่คักแล้วบัดนี้เนาะ
ใส
เออใส่ๆพี่น้องเอ้ยน้ำ
ใสสะอาดบัดนี้
อืม ใส่เลย อ๋อโธ่อันนั้นบ่หมูน้อยน่ะ
โดย
ยังเอามาซื้อมาเลี้ยงบ่หรือว่าใดๆอ้ายน่ะ
ซื้อไปฮีดนั่นแหละ
เออ
แต่บ่เห็นเพิ่นมามัน ยากทางรถทางล่าง
เออๆๆเป็นจั่งใดมื้อนี้อั่นอ่าได้ไปทางใดอยู่บ่หรือว่าบ่ได้ไปไส
ก็เพิ่นบ่ได้มาบ่เล่าก็ได้ ไปซื้องัว ไว้
ไปซื้องัว
โดย
ไปซื้องัวไปซื้องัวมาเฮ็ดหยังอ้าย
เอามาเลี้ยง
อ๋อไปซื้องัวมาเลี้ยงนี้
ก็บ่ได้ใหญ่ โดย
โอ
ก็บ่ได้ใหญ่ดอกงัว
้
งัวน้อยได้ล่ามเสือกตัวขาว
ใช่น่ะ ใช่น่ะ ตัวขาวพุ่นบ่
โดยปล่อยมามาที่เมืองชน
อ๋อพุ่นบ่อันนี้บ่
ตัวขาวโดยตัวนั้นแหละ
เออๆตัวขาวนี่บ่
โดยเสือกคอแดง
เท่าใดหะ
ล้านสี
ล้านสี่
โดย
โอ้ล้านสี่
มันบ่อยากมีงัวน้อยเฮาก็เลยซื้อไว้
อืมหมายว่าซื้อมาเป็นงัวตัวเองบ่ได้เลี้ยงเนาะ
โดย
เออดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็จงไว้ นำแน่เงินพอได้ไปเวียกหน่อยหนึ่ง
<laughs> เออเออๆ
<laughs> พอได้ไปเวียกอันนี้ก็ ย่านว่าได้ญาติกันซื้อไว้
อืมๆๆแล้วมื้อใดซะเพิ่นสิพาไป
จังว่า
อืมนึกว่าเพิ่นสิพาไปแหละเนาะเพิ่นก็คาเวียกคางานคือว่าแหละเนาะ
โดย
เออแต่ว่าหากมื้อนั้นน่ะไปแล้วแม่นบ่อ้ายไปเทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่
เพิ่นยัง ไป ไป
ไปแล้วแต่ว่า อ่าบ่ฮอดเนาะ
โดยไปบ่ฮอด
อืมมื้อนั้นน่ะไปบ่ฮอดฝนตกก่อนพี่น้องเอ้ย
ฝนตกก่อน
เออ
แล้วก็ ขี้ต้มหลายแล้วก็กลับมาคือเก่า
โอ้ อ่าก็เลยไปบ่ฮอดเนาะ
โดย
อา
มาด้วยยาก่อนบักตัวไหนดู
อืมๆๆ
มาเนี่ยป้อนป้อนนะ
ไปยังนะ
มา
เออมื้อนั้นไปบ่ฮอดแล้วก็กลับมา
ไปบ่ฮอด
แต่เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาบ่จ๊ะอ้าย
มื้อนี้บ่ได้มาเด้
เออ
เพิ่นบอกอยู่วานนี่ หักจังว่าบางเทื่อเพิ่นมา
เพิ่นกะว่าในมื้อใดเพิ่นสิพาไปบัดนี้
จังว่า บ่ได้สัมภาษณ์กับลูกกับเมียเฮาก็ดิบ่ได้มีโทรศัพท์คันสิซื้อก็ย้านเงินหมด ให้จงไว้
ก็เลยยังบ่รู้ข่าวหยังบัดนี้เนาะ
โดย เมียก็บ่ได้มีโทรศัพท์คันเมียมีโทรศัพท์ก็คล้ายซื้อปั๊บพอได้โทรปั๊บ
เออ
อันนี้เมียก็บ่มีโทรศัพท์ แม่เฒ่าหั่นมี
อาๆๆมันก็ต้องได้เว้าได้คุยกันก่อนเด้เนาะ
โดย
เว้าได้คุยได้นัดกันก่อนได้พี่น้องเอ้ยเราสิเฮ็ดหยังก็ได้ <sighs> ฟังเบิ่งนี่แหละซั้นเนาะ เพราะว่ามันก็แลดไปเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งถนนหนทางก็สามากินนี่ก็ถือว่าเริ่มมั่งเริ่มแห้งแล้วเนาะ
โดย โดยลม
อ่าเริ่มมั่งเริ่มแห้งโอเคดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ ฟังไปคันว่านั่นก็ อ่ามีแต่อยากให้ทั้งอ้ายน่ะคุยเว้าเรื่องลูกเรื่องเมียแล้วก่อนซี้นะแล้วเราจั่งสิสั่งเครื่องมาพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นพูดคุยกับลูกกับเมียแล้วก่อนน่ะ
โดย
ย้านว่าเออแบบว่า อ่าจักอันใดสิแล่นทางนี้แหน่จักอันใดสิแล่นทางนั้นแหน่ซี้นะอยากให้
โดย
<laughs> เว้าไปคุยกันให้มันแล้วซะก่อนเนาะ
โดย
สิมาหรือบ่ได้มาสิสิสิจั่งใดก็อยากให้อยากรู้คือเว้าน่ะเราก็เนาะมันก็ยัง มีอ่าของคาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่า
โดย
ให้อ้ายเพิ่นเว้าเรื่องอ่าพูดคุยกับลูกกับเมียให้แล้วซะก่อน
โดย
ทางเราก็มาอัปเดตถามไถ่เบิ่งก่อนนี่แหละเนาะ
เก็บ สังกะสีได้เนี่ยเก็บเด้อ
อืมอือๆ
อันนี้เอาไปตากบอนงัวเหยียบออกดึก
เอาหยังน่ะไปตากน่ะ
แก้ออกบอนงัวเหยียบแล้วแก้ให้มันแห้งแล้วก็สิ
เออ
ไปเฮ็ดคอกไก่มื้อหน้ามา
เออๆ
มา มื้อหน้าพุ่นละยั่วกูเอ็ดบักนะ
อา เออๆ เอาก็ พากันชนเช้าอยู่ว่าซั่นแหละไปก่อนอ้ายเอ้ย
โดย
อ่าก็ปลอดภัยกว่าอยู่แต่กี้อยู่ดอกเนาะ
โดย
<laughs> ตะกี้ยังว่าตะกี้ยังว่ามันอยู่มันอยู่สูงเป็นห่วงลูกยันตกในก็ปานนั้น
ได้นอนมุ้งได้นอนน้ำ มุ้งเบา เบามาให้ได้นอนมุ้งเบาแสนมาให้สบาย
เออ เออนอนกลางมุ้งบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
กว้าง กางมุ้ง
เออๆๆนั่นบ่
ซักมุ้งแล้วก็ตาก โดย
เออๆๆเนาะพี่น้องเอ้ยโอ
สับผัก้
ย อ่าเหล็กเหล็กอันนั้นบ่นี่
เล็กแก่รถ
อ๋อเรียกว่า เรียกว่าแสนซื้อมามื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมา
มา สิเปะปลาไว้
แบบบ่จิตคามื้อนะ
รถข้า
โอ้กล้วยเพิ่นคือเพิ่นตัดไปได้นี่เนาะอ้ายเพิ่นซ่อมเพิ่น
มัน มันมืออันนั้นมัน
เพิ่น
มันลายโพดบ่เห็นมันสิเป็นอันนั้นนี่จงไว้
อ๋อมัน
มันนาโพด
มันหนาโพดอะยันบ่เป็นบ่เป็นหมากเอ้ยบ่เป็น
มันมาขังมันบ่ตึง
เอ่อ
ทั้งมันหกแนม
ก็เลยย้อนออกเนาะ
โดยยุ่งลายแล้วก็ย้อนออก้
โอ
แล้วก็แล้วก็
อ้ายเองอ้ายบ่ปลูกเองนี่น่ะ หรือว่าจั่งใดไผปลูก
ปลูกกับเมีย
อ๋อ
แล้วก็สิจงไว้ตัวนี้ จงไว้
ดีแล้วเราขยายออกคันว่านั่นก็
สิจงไว้สิเฮ็ด
อ่า
หัว
กล้วยมันมักดินมันมักพื้นที่ไปซี้เดะ
โดย
อ่างามซี้เดะบ่ปลูกบ่งามส่ำนี่
สิ
เออ
จงไว้แล้วอันนี้ฮะ
เออๆไว้ให้มันเป็นเป็นหมากเนาะ
โดย โดย ใบมันก็หานออก
<laughs> เพราะมันหลายปีมันก็ขึ้นโคนเนาะ
โดย โดย
เออเออๆโอ้พากันนั่งอะเมาะอะแมะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนขึ้นมาหาปานใดติอ้าย
บ่
เออมีไผแหน่มาหาช่วงนี้ซะ
มื้อนี้บ่มี
บ่มีบ่
ไปแหละเฮาอยากลืมเลย
อืม อืม
เออ บ่มีว่านว่านนี่เพิ่นมา
<laughs>
เบาจอย
เออ
กับ ภายนอก กับบ่เวียงกับบ่เวียง
ก็ติดติดตามเบิ่งอยู่นั่นแหละพี่น้องเนาะก็
กับบ่าวเวียงไซ
ติดตามเบิ่งลูกเบิ่งเมียเพิ่นแหละว่าสิ แนวใดหั้นน่ะสิเพิ่นสิมามื้อใด
โดย
<laughs> สิมาหรือบ่มาก็ยังบ่ทันรู้เนาะเบิ่งไปก่อนนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยก็ยังเพราะว่าเห็นเพิ่นว่าเพิ่น
โดย มา
อ่าตามอิหยังแล้วซี้นะ
มา มาพี่บ่าวมา
เออ
เฮาสิเก็บบอกไว้สิเอาดินถมน้ำ
จะเอาดินเขาเลยบ่อ้ายน่ะ
สิเอาโพดนั่นนี่ มาสัมผัส
เออ
มาตากไว้อยากได้พอได้มุ่งคอไก่
อือๆๆๆ อืม
มาแล้ว เลยตะแกรงกันนะย่าตะแกรงเด้อ
อะไร อะไรที่มันดีเราก็เก็บไว้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
เอาเส้นนี้ด้วยจ้ะนี่ อ่ะเอาไว้โอ้ยังยังยังงามอยู่ตัวนี้
เก็บ
เนาะยังเส้นดีอยู่
โดยยังงามไหมอันนี้
เออ ฮ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเพิ่นก็เสาซับลาบอยู่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ยังลุ้นถ้ารอเบิ่งอยู่ได้ว่าสิ เป็นจั่งใดเด้ว่าซั่นเนาะ <laughs> เออ สร้างให้ลาวมากนะบัด เอ่อบ่เห็นนั่น อ่าคืบหน้าไปทางใดเลยเนาะ
บ่ <laughs> คอย
<laughs> บ่แม่นมาตัวอ้ายเพิ่นให้มาเฮือนบ่เนาะแฮงแล้วเนาะ
ว่า
<laughs> เอายังบ่ถึงเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพราะว่าเราอยากให้เพิ่นคุยเรื่องลูกเรื่องเมียให้มันแล้วก่อนน่ะนะ
โดย
ฟังไปนั่นแหละ
จักมื้อใดเพิ่นสิมาบ่าวลาวบ่าวลาวก็ดี
อ้ายก็คือ อ้ายก็สิรู้อยู่แล้วว่าเนาะว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ ว่าช่วงนี้มันก็ อ้ายอ่าแล่นเวียกหยังหั้นนะเราก็เรื่องลูกเรื่องเมียให้มันแล้วก่อนหั้นนะ
โดย
ก็ฟังไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
อันนี้ก็ สิเก็บไว้ตัวมันน่ะนะ
เก็บไปเออตัวมันหนาเราก็สิเออเก็บไว้ก่อน
ตัวมันหนาแล้วก็สิเอา ขี้ดินมาลงตัวมันบ่ดี
เพราะว่ามันยังสิได้ซ่อมแซมใหม่เบิดเลยอ้ายอันนี้น่ะ ยังสิได้ซ่อมใหม่เบิดนะยังสิได้เฮ็ด
โดย โดย
ใหม่เบิดอยู่ เพราะแล้วเรายังบ่ได้นั่นเลยพี่น้องเอ้ย มันสิได้เทคานใหม่
มีแห้งและบ่อยู่
ตัวในชุดนี้ก็
น้ำ
แร่ทราย อย่างละครึ่ง
โดย
แล้วก็ปูนมีปูนนำแน่นี่ เพราะว่ามันสิได้เสาต่อขึ้นไปอีกมีเหล็กมีหยังขึ้นมาอีกบัดนี้โอ้หลาย
โดยจิตตะโกเนี่ย
หลายอย่างอยู่เดะ
หลายอย่าง
เพื่อสิเป็นเรือนก็
หลายอย่างหลายแนว
มันต้องมันต้องมีแอวมันหน่อยหนึ่งเด้คันบ่มีแอวก็โอ้บ่ได้นะมัน <laughs> ต่อไปมันสิต่ำบ่หยังดอกเนาะ
โดย โดย
อืม
กวดไปแล้ว
ต่อไปยามมันต่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
มัน สิทมกับบ่หลายดอกเบาเอ้ย
เออ
ประมาณประมาณนี้แหละทมก็ดิ
แม่นล่ะครับ
เครียด
เออระวังได้มันตอดมือได้เด้อ
พอแล้วอย่าไปเฮ็ดเครียด
เขียดบ่
เครียดเด้
เออปล่อยไปปล่อยไปเอออย่าเพิ่นหรอกเออ
ปล่อยปล่อยเด้อ
เออ
แต่ว่าสิปล่อยมันสิเอาไปปิ้งรถบ่าว <laughs> อาลุงเอ้ยมันสิเอาไปปิ้งรถเอาเอ้ยมันสิเอาไปปิ้งรถ
<laughs> เออ
คนผัดคน
<laughs> เออ ก็ว่าแล้วมันก็อยู่แบบบ้านๆเรานั่นแหละเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ไปเลยอัญญาเลือกเข็นอัญญาไปเลือกเข็นไว้
เออ
เออไปเลือกเข็นไว้เออไปเลือกเข็นไว้ ไว้กุยทอมมันหน่อยไว้ไปเอาเลือกเข็นไว้
เออ
พอได้ปูบอลอันนั้นเบาเอ้ยเนี่ย
ปูน
เอาสองสามก้อนนี่แหละ
อืม
บ่เอาหลายดอก
ยังใครกลัวมันบ่มีปูเนาะอ้ายเนาะ
โดยมันเปื้อน
อืม เอาพาพากันเอามาตากไว้บ่นี่เอาเอานี่มาตากไว้บ่
มา เอามาตากเอามาตากเต็งไว้นะแล้วลมเป่า
อื
แบบมัน
ม
เปื้อนแล้วก็
อืมอืมอืม
ซักซักแล้วเอามาตาก
อืม เนาะ
มาอย่าลวมา เล่นเตรียมเราเดินเตรียม
อ๋อขุดโพน ขุดเอาอยู่โพนอันนี้เนาะ
โดย
เออ
อย่าให้มันต่ำ ขุดผิดเลยได้ตัวนั้นนะ
โอ้ ฮะ
บัดขุดแล้วจัง
เดี๋ยวมันก็โกนนะเนาะ
อ้าว ไปขุดยังมันเพียง
เออ ถ้าว่าเออขุดไปสิได้อย่างถูกต้อง
ธรรมดาก็ขุดนะสิ
<laughs> เออขุดของเพียงมันก็เป็นมันก็เป็นโกนต่อ
นั่งเบิงตอนแรกนั่งเบิงผู้เดียวโอ้ยขุดขุดนี่ผิดและขุดนี่
<laughs> เออ
มาไปเตรียมเด้อ
เอามานี่ปวดโล่งเลยมันบ่อ้ายบัดนี้ เอาผ้าตังมาคลุมเอานี่นะ
เอาผ้าตั้งแล้วนะกันไว้กลางคืน
อื ม
อัดไว้
อัดออกไปเลยเนาะ
โดยผ้าตั้งแล้ว
อืม
ปนี้จกอลุงโด จกอลุงโด
อ่า
นี่จกอลุงโด
พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็พากันอยู่ซนกันเซาอยู่ที่ท่าเนาะ
โดยปนี้จกอลุงด้วยเนี่ย
ทางน้ำ ถ้าบ่ฝนมันก็ อ่าเริ่มเริ่มมันว่าหยุดแล้วแหละเนาะมันก็
โดย
เริ่มทางก็เริ่มมั่งนำแล้วแหละ อีกมื้อนี้มื้ออื่นก็ถือว่าคันว่านั่นก็สั่งมาได้อยู่เครื่องเราก็
แห้ง โดย
ไม้ตอกก็สั่งมาได้อยู่
โดย
มันมันเริ่มสิแห้งอยู่เดะว่าซั่นเข้ามากินนี่ก็ทางมันเริ่มแห้งแล้ว
โดย
อ่า
สิได้ทุบนะบ่เนาะ
น้ำขึ้นเดะ ผมมากินนี่อยู่แถว
เห็นเห็นอยู่คันอันเนาะอัน เฮาก็มาอยู่
บ่
บ่แม่นตอบน้องหนูเฮาไป
อ๋อ
เบิ่งงัวอยู่บ้านเมืองชนนี่ก็เห็นน้ำท่วมบ้าน
เออ น้ำท่วมแถวนั้นเนาะ
ทง น้ำท่วมหมดน้ำหมดนี่
เออ
เพิ่นไล่งัวควายมา
อาๆๆ
เฮิบมาอย่าเสียมาหาเด้อเป็ดจอกอลู
มื้อนั้นออกมาจนค่ำมื้อน่ะพากันพากันเข้าไปหลงทางไปเลี้ยวทางผิดเลี้ยวเข้าเบื้องขวาไปเส้นหนึ่งน่ะ
โดย
ไปตรงว่าก็เลิกๆกลับคืนมาอีกก็ได้โอ๊ย
<laughs> ไปเบิ่งจอกอลุงเด้อ
เพิ่นไปหาน้องคนร้อนน่ะเด้คนเผือกน่ะ
โดย โดยปนี้จอกอลุงไปบ่แดนไว้สัวข่าวว่าเราวะ
<laughs> เออ
เล่นเตรียมกะ เล่นก่อนเตรียมว่าหยัง
อืมๆ
เบิ่งเสียมก็บ่เห็น
ได้ได้อ้ายบ่พาขุดก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง
โดย
อาโอ้มีจุกอีกเนาะผู้นี้ก็เนาะ มีจุกอีกแล้วนี่ก็
โดย
<laughs> เออในชุดงามเนาะ
โดย บ่อยากหายเลยได้เดี๋ยวนี้ฮะ
เออสิให้ได้บ่
บ่หาย หายเรื่อย
เออเพิ่นดึงเนี่ยเนาะ
โดยได้
มาเด้มาเด้อเพิ่นก็ลึงได้ได้ได้กิน
ได้อาบน้ำสะอาดได้
เออ
อาบน้ำสะอาดได้แสงไฟใต้แล้วก็แล่น
อาบอยู่นี่อาบอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดยอาบนั่นนี่
อาบอยู่นี่แหละเนาะ
แล่น เล่นโดยอาบนั่นนี่น้ำใสน้ำก๊อกนี่แหละนี่
อืม อืม
น้ำบาดาล อาบนั่นนี่สะอาด
มันก็สะอาดกว่าอยู่น้ำหนองเนาะ
โดยแล้วก็
อา
กลางคืนเขาก็ได้แล่นลินตามเดินอีกได้เบา
มันแจ้งบ่
โดยแบบมันแจ้งแล้วก็ได้เดินเล่นคือแต่เก่าก็ว่าแต่มืดก็คืนเลย
เอ อนี่บ่ <laughs>
มันบ่มีมอง
เออว่าจะ
บ่ได้
มื้อมื้อนี่มันปะทะใส่กันเลยเนาะ
โดยคืนเลยแล้วก็อยู่ก็
เออ
มันยังบ่ทันได้อยากนอนก็มันแอบแล้วเด็กน้อย
เล่นไปเล็กน้อยเนาะ
โดย อันนี้สบายแล่นตามเดิน
ตาม อืมเพิ่นก็เล่นจุ่มแซวไปหั้นแหล้วซ้ำได้นอนเนาะ
นี่แหละโดย ได้อาบน้ำอาบในแล้วก็พากันเล่นแล้วก็
เออเออเออ
เลิกเจ็ดโมงแปดโมงได้นอน
เออ เข้าเข้าป้าไว้นี่บ่บัดนี้
เขาในก็
ป้าไว้ที่ทางน่ะบ่
ในกระถาง
เออ
เขา
เอาไว้ทางคือว่าแซนบอกแล้ว
โดย
เอออันนี้พี่น้องเนาะมันก็ อ่าโอเคกว่ามันบ่แหละมัน
โดย
มันก็ไกลกับบ่ซับเขาว่ะ <laughs> เออ
โดย
อ่าตัวนี้แหละอยู่นอนเก็บกู้เมียนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาสาดไปซักติอ้าย
หากะมา เอาไปซัก หากะเก็บบ่แล้วสิกินนี่
เออ <laughs>
บ่ทันน้ำลูกนี่
โอ้ยบ่ติแหละ
เขา เก็บ เก็บบ่ทัน
แต่ผู้เดียวนี่ก็ยังหัวหมุนนำเลย
โดย
แต่ว่าหลายคนที่จักสิไปห่วงหน้าห่วงหลัง
เก็บ เก็บมาจนเขาเอาไปลินอีก
เออ
ผู้นั้นอีกม่างเสือ
โอ้ได้ธงใหม่บ่
ทงไม้
มีกุญแจคักแท้นี่ธงอะ กุญแจโอ
ก็แจคัก
้
ก็แจ
เนาะ
ติดกับธง
เนาะที่กับธงเลยเอาม้วนม้วนเพิ่นในนี่เนาะ
โดย
พอดีได้เลยธงเอาไปโรงเรียนแล้วฮะ
โดย
เนาะ
ได้ไปโรงเรียนและธงอันนี้
<laughs>
สิได้เปิดโรงเรียนแล้วบุญเฮาเขา
เออมื้อใดเปิดอ้าย
เดือนสิบเฮานี่แหละจังว่า
สิบบ่
เดือนสิบก็เข้าเพิ่นสิเอิ้นเดือนเก้าแหละเพิ่นเพิ่นเอิ้นเดือนเก้า
อ๋อ
สากลก็สิเอิ้นเดือนเก้าเฮาก็สิเอิ้นเดือนสิบ
เอาแล้วมันแม่นบ่ล่ะ เว้าอยู่ที่นี้ว่าฝนสิบ่ตก
อ่ะ มันมันมืดทางพุ่นได้
<laughs> โอ้ยฝนร้องกันนี่ว่าจิต บ่ได้ฝนตกมาแล้ว
อะยะยะกูย่างอะยะ กูย่างกูย่างฮอดบ่นะ กูเร็วเร็ว
<laughs> โอ้ยสิได้ข่อยวานนี่กะ เออ
ค่อยๆค่อยๆ
วานนี่กะ ล้างรถใหม่ๆไปตกใส่อยู่บ้านน้องโจยล่ะ
ค่อยๆค่อยๆอ่ะกบกะ
โอ้
กบกะ
<laughs>
อ่ะ
เออ โอ้ยเนาะ เอาพยางไว้
พับพยางไว้ โอ้ยลากคือขี้งัวแล้ว คน
ครั้งนี้ก็นาเนาะ
นะ
เออ เอาไว้ตรงน้ำ
เอาไปตรงน้ำซะ
น้ำใส่น้ำซอยและพี่น้องเอ้ยน้ำกินเนาะ
น้ำกิน
แล้วล้างอันนี้คือไล่ล้างไว้เลยเนี่ยไว้ตรงน้ำกิน
โดย
น้ำฝนเฮาน่ะแล้วก็เอาผ้าขาวมาปิดไว้
ยังบ่ทันได้โตมาเนี่ย
อืม
อยากให้มัน อยากให้มันหมดกินนั่นน่ะ
มันยังมีกลิ่นนั่นอยู่บ่
มันมีอันนี้มันไข่แน่
มันยังมีกลิ่นสีอยู่บ่กินกิน
มีกินสีหันนั่นให้
กินถัง
โดยอันนั้นแล้วยังบ่ตรงตรงแล้วก็ล้างออกตรงแล้วก็ล้างออก
อ๋อมันเป็นกลิ่น มันเป็นถังเก็บอิหยังจักอย่างนี่แหละเราก็บ่รู้เนาะเกี่ยวอาจจะเก็บเกี่ยวกับเคมีอิหยังจักอย่างนี่แหละเพราะมันมีรูปมันนี่สิเป็นรูปกาหัวหลอนเดะ
โดย บัดแล้ว โดย
อาถังอันนี้น่ะแต่ว่าเราเอามาลำใช้ก็เราต้องเราล้างดีก็บ่เป็นหยัง
บัดแล้วก็ มันหมดแล้วกินเดี๋ยวนี้ค่ะ
เออ
คนบัดนี้ก็ต้มกินได้แล้ว
แม่น ให้มันเบิดกินไปก่อนเนาะ
โดย
อื มๆเอาเอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะให้อ้ายเพิ่นเมียนเมียนเฮือนเมียนชานก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวเราจั่งเว้าอบรมกันใหม่ต่ออีกอ้ายเอ้ยเอา
ยังไว้
สู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
โดย
อดเอาก่อนเด้อจั่งใดก็ให้อ้ายไปเว้าไปคุยกับลูกกับเมียให้แล้วซะก่อนไหนๆก็เด้อ <laughs> สู้ๆแหล้วพี่น้องให้ทั้งเฮาก็ติดตามเบิ่งอยู่ได้อยากอยากอยากเห็นอยู่ได้นี่ห่วยเนาะ <laughs> สิได้มาเดี๋ยวบ่มาก็อยากฮู้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอออยากฮู้ได้พี่น้องเอ้ยสิได้มาบ่หรือบ่ได้มาก็ได้เนาะ อ่าสิได้เป็นพ่อห้างบ่หรือว่าบ่ได้เป็นบ่หรือว่าใดๆเนาะ <laughs> ตอนนี้ยังบ่ได้เป็นพ่อห้างได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าหากว่าว่าเป็นพ่อห้างซื่อ <laughs> เมียเราบ่อยู่ไป
ตอนนี้ก็ยังห่างอยู่แม่น
<laughs> ทำมาห้างไงเนาะ
โดย
เมียบ่อยู่นำเลยเนาะ
เมียบ่อยู่นำ
<laughs> เอาเอาจะจังไดก็ติดตามเบิ่งนำกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดย <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เป็นไฟโซล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยไฟโซล่าเนาะ แบบเปิดกลางแค่นี้เลยเนาะนี่ ฮัก นี่พี่น้องเอ้ยสาดเข้าไปเลยสาดเข้าไปเฮือนเลย เอาขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ อ่าผู้ทางอ้ายเพิ่น อ่า ให้มันแปลนพี่น้องเอ้ยเนาะเลินเพิ่นนี่ก็แปลนเบิดแหละ อ่าเนาะ เอาเอาขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดี มีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เออหมู <laughs> หมูน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย